กับ part ที่2กับ Minecraft บล็อกอะไรวะ ลืมชื่อนะครับ นั่นแหละครับ ตอนนี้เราต้องไปทำประตูนรกให้ได้ ทำเอาได้อีกแล้ว โอ้ยเบื่อที่จะคุยเลยนะ ทำยังไงอ่ะ บอกหน่อยที นี่เหรอ นี่เหรอ โอ้ยโอ้ย ยังไม่ได้อีกอ่ะว้าย เอาไปไว้ทางเดินกูอีกไม่ no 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 ไม่นะทางเดินกูบุบแล้วอีกแล้ว ต้องลาวาอีกไม่ไม่ เราจะไม่คิดเรื่องเพื่อน oh no oh no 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 น้อยมีอยู่ทางนี้ เอาไม่ทางบุบเลย เป็นกรรมเวรจริงๆครับ เบื่อแล้วเบื่อที่จะคุยกันหมดวันแล้ว เฮ้ย เราไม่มีทางเลือก เอออ๋อ ไปแล้ว กูก็คิดได้นะ นี่ต้องปิดตรงนี้ ถ้าเราปิดตรงนี้ มันก็จะได้ครับ What นี่นี่นี่มันได้ทีละบล็อกทีละบล็อกอ่ะเหรอ ได้เว้ยจะได้ทีละบล็อกทีละบล็อกแย่ดิ ถ้าทีละบล็อก อย่างนั้นก็ไม่ได้ไปหรอก Nether เนี่ย เฮ้ยมันก็ทำบ้านเราพังเราโมโหมากเลย นี่ผมโมโหที่สุด ขี้เกียจจะเคลียร์ ขี้เกียจจะเคลียร์แล้วนะ มาทำบ้านของเราเละอีก บ้านเราเละเลยเพราะแกไอ้บ้าเอ้ย เละก็เละมาทำบ้านตัวเอง พวกเราเสียใจ มีอะไรที่มันต่อเนื่องเลยอ่ะ ไม่ ทำไงวะที่มัน กับคิดที่ฉันว่าอีกแล้ว มันได้ทีละ2 3 3อันอย่างนี้ไปไม่ได้หรอกครับ ลาวาเราก็เอามาใช้มันเป็นประโยชน์สิ ได้ที นี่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 อันนี้ แล้วเพิ่งสองอันอยู่เลย นะ นี่ก็ง่ายเกินไปนะ ต้องเหลือไว้ปั๊มหินอ่ะแต่เราไม่ต้องปั๊มหรอก ตอนนี้เรามีของอะไรที่ดีกว่าหินอ่ะ คงไม่ต้องปั๊มหินแล้วไม้เราก็มีเยอะแล้ว เราคงไม่ต้องใช้ปั๊มหิน เราคงก็ต้องแค่หาทางไป แล้วเท่านั้นเอง แต่คงคิดว่าปลาคงไปไม่ได้ จุดจบเหล่านั้นมันจะอยู่ที่เท่าไหร่เชียว part ที่2 part ที่3ไม่เป็นไร เราจะรีบลงไป อะไร ก็ไม่มีทาง อย่างนี้ทำไมเราไม่ทำอะไร ไปเยอะด้วย ได้หมดเลย ใจเย็นใจเย็นเอามา ว่ากูไม่ได้สักอันเลย น้ำก็เสียไปเปล่าๆครับ ไม่เป็นไรน้ำกูหมดแล้วเหลือแต่น้ำแข็ง งั้นผมก็ต้องใช้วิธีเดิมนะครับ เพราะเราไม่มีทางเลือกแล้ว ไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆพยายามขนาด ไม่มีทาง เลือกที่จะทำสิ่ง ต้องใช้12บล็อกครับถ้าเราจะทำ ขาดตั้ง6 2อันเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วมันเศร้าจริงๆ โอ้ยลาวาขอยืมลาวา โอเคเดี๋ยว โอเคนะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกสักครู่ โอเคครับคุณผู้ชมมันไม่มีวิธีไหนดูจากวิธีนี้ <sighs> นะครับนะ เหลือแค่อันนี้อย่างเดียวแล้วที่เรา คงไม่นี่ แต่ว่า ถ้ามันไม่พอก็ต้องนะ ผมคำนวณแล้วครับ ถ้าผมเขาแต่ถ้าน้องๆจะคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับทำไมถ้านี่ผมถ้าผมพูดเองนะครับ พี่ครับทำไมพี่ไม่วางหินสอง ข้างๆสองบล็อกถ้าสมมติน้องพูดอะไรอย่างนี้ก็จะไงครับพี่คิดรวมนะครับข้างสามฝั่งใช่ไหมครับมันจะเป็นแบบเนี้ย1 2 3แล้วก็1 1 2อย่างนี้ใช่ไหมครับ แบบหนึ่งสองไว้ทุยแบบหนึ่งหนึ่งสองวางหินแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็สามแล้วก็วางหินแล้วก็หนึ่งแล้วก็สามหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามแล้วก็วางหินแล้วก็หนึ่งแล้วก็สามแล้วก็หนึ่งสองสามวางหินครับ น้องๆลองไปคำนวณดูสิครับมันจะได้เท่าไหร่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่นะครับคือผมคำนวณได้เท่านี้ นะครับ ถ้าผมคำนวณผิดก็ต้องขออภัยนะ หวังว่าจะพอนะเดี๋ยวเราจะไปทำที่ว่างเลย เราจะใช้หินเป็นกรอบส่วนประกอบนะครับ เพราะว่า ถ้าใช้อย่างเดียวก็จะเปลืองเพราะฉะนั้น ผมว่าคลิปนี้แหละน่าจะ ไม่หวังก็ไม่น่าจะใช่อะเพราะว่า คิดว่าน่าจะไม่ครบอะครับ ถ้ามันครบอะนะจะดีใจมากเลยเดี๋ยวลองเอาไปอัน เก่าดูสิ เย้ครบครับเย้ <laughs> มันจะจบแล้ววู้ว้าวว้าวว้าว นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีสร้างของผมกันเลยเดี๋ยวผมจะ ท่านผู้ชมไป จะสร้างตอนนี้ก็คือ ไปครับเอาหินไปทั้งหมดเลย เราจะสร้างที่ครับ ที่ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ ผมสร้างแค่บล็อกเดียวเนี่ย สองบล็อกดีกว่า แต่สมมุติพวก Nether พวกอะไรมันยิงเราตกตายอ่ะ คิดไป ปลาก่อน แล้วเอาไฟแช็กอะ ไฟแช็กลาบอดแก เฮ้ยมีไหมมีไหมอ๋อมีครับ มันจะถึงจุดจบแล้วครับคุณผู้ชม part นี้มันต้องเป็น part อันจุดจบของพวกเรา <laughs> จัดการเลยนี่ครับผมจะทำเป็นแบบเนี้ย ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อ แกถึงจุดจบแล้ว อ้าวทำเกินเหรอวะเนี่ย ขาดสองโอ้เกินสองอันผิดพลาดครับเอา ยังไงวะเนี่ย ยังไงก็สูงพอควรแล้วไง ยังไงวะเนี่ย เขาทำไมมันไม่ได้ งงชิบหาย ทำไมมันไม่ปิดติดครับเดี๋ยวผมลองออกเข้าใหม่แป๊บนึง เดี๋ยวรอมารอกันออกเข้า โอเคครับท่านผู้ชมผมลองออกเข้าใหม่ดูแล้วมันก็ไม่มีผลนะครับ ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันไปไม่ได้เนี่ย แล้วถามว่าทำไมผมไปเปลี่ยนอันนี้ครับเพราะว่า ผมไปหาอันนี้มาผมเสียบผมต้องขออภัยอะไรท่านผู้ชมด้วยนะผมไปเปลี่ยนยาปลอมแล้วคำสั่งเพื่อที่ทำให้นะครับ ผมแก้หมดแล้วแต่ เขาไม่ได้ สองนะครับมันต้อง พูดแบบนี้มันจะร่วงเปล่าวะ ยังไงวะ ไอ้ไม่รู้เหมือนกันน่ะ โอเคงั้น มันก็ต้องจบอะนะเพราะว่าจบก็คือจบนะครับ สัญญากันแล้วก็คือถึงแม้จะไม่มีอะไรผลต่อผลกระทบก็ตาม แต่ว่ามันถึงจุดจบแล้วอะเราสร้างอะไรเรียบร้อยแล้วตามคำบอกของเขาแล้ว เราสร้างเรียบร้อยที่เขาต้องให้ทำ เราสร้างหมดแล้วนะครับจากประตูนรกก็สร้างแล้วแต่มันไปไม่ได้เป็นเหตุผลอะไรก็ไม่มีอะไรติดตั้ง โอเคเราทำหมดทุกประการแล้วนะครับ นอกนั้น เราก็ไม่มีอะไรต้องทำอีกแล้ว โอเคนะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบแบบสกายบล็อกกู แบบสกายบล็อกนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยว่า มันเดี๋ยวพี่จะหาลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับว่ามันเป็นยังไงตรงนั้นข้างบนนู้นเราก็ขึ้นไปขุดกันเรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้เราก็สร้างเรียบร้อยแล้วถ้า ท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะให้ผมเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากให้ผมเล่นแบบพวกนี้อีกนะครับนะคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ